เสียงพ่อของเธอดังก้องขึ้นมา คืนนี้ตระกูลซ่งจะประกาศยกเลิกการแต่งงานของลูกสาวข้ากับไอ้ขยะซูเฉิน และต่อหน้าทุกคนจะประกาศมั่นหมายกับทายาทแห่งตระกูลเย่ ในงานเลี้ยงใหญ่หรูหรากลางเมือง ทุกสายตาจับจ้องไปที่ เย่เจ้าหวง ทายาทหนุ่มแห่งตระกูลใหญ่ เขาก้าวลงจากรถ ท่ามกลางเสียงฮือฮา แสงแฟลช และเสียงกรี๊ดของสาวๆ รอบทางเดินพรมแดง ทุกก้าวของเขามั่นใจราวกับเจ้าของเวทีนี้โดยแท้จริง แต่ในอีกมุมหนึ่ง ที่รถเก่าๆ คันหนึ่งจอดอยู่ ชายหนุ่มผู้ถูกดูถูกมาตลอด ห้า ปี นั่นคือ ซูเฉิน กลับนอนหลับไหลอยู่โดยไม่รู้เลยว่า คืนนี้เป็นคืนชี้ชะตา สองบอดี้การ์ดหัวเราะเยาะ พลางพูดเสียงดัง <laughs> ไอ้ขยะนี่ยังกล้ามางานเลี้ยงอีกเหรอ หรือมันตายไปแล้วกันแน่ ซูเฉินยังไม่ตื่น แต่ทันใดนั้น จี้หยกบนคอเขาเริ่มเรืองแสง วงแหวนพลังโบราณค่อยๆ ปรากฏขึ้นบนร่าง คลื่นพลังมหาศาลไหลเวียนอยู่ภายในร่างกายที่เคยถูกมองว่าไร้ค่า ในขณะเดียวกัน เสียงปรบมือดังก้อง แต่ในเงามืด แสงหยกจากซูเฉินยิ่งทวีความสว่างขึ้นเรื่อยๆ
เย่ที่ยโสโอหัง หัวเราะเสียงดัง แกมันก็แค่ขยะ คืนนี้ทั้งตระกูลซ่งและเมียแกจะกลายเป็นของฉันทั้งหมด เสียงหัวเราะเยาะก้องสะท้อนจนคนรอบข้างพลอยหัวเราะตาม แต่ในเงามืด ซูฉินเพียงก้มหน้าไม่พูดอะไร สายตาที่ซ่อนอยู่ภายใต้หมวกกลับเย็นเยียบจนทำให้บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้งลงอย่างประหลาด กลางเสียงหัวเราะเยาะของเย่ พลันแสงสีเขียวก็วาบขึ้นจากในรถสร้อยคอหยกที่เก็บพลังไว้ยาวนาน หลุดกระเด็นออกมา ลอยกลางอากาศราวกับมีพลังบางอย่างดึงดูด ก่อนจะปักกลับเข้าที่คอของชายในเงามืดอย่างพอดิบพอดี เขาเพียงเอ่ยเสียงต่ำ นี่ฉันเป็นขยะงั้นเหรอ แววตาคมวาบปรากฏขึ้นในความมืดทำเอาคนที่ยืนใกล้ถึงกับขนลุกโดยไม่รู้สาเหตุ ความโกรธที่ปะทุ เย่ยังคงหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ พร้อมเอานิ้วชี้จ่อที่อกซูเฉิน ให้เข้าใจไว้ซะ ตั้งแต่คืนนี้ไป แกไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะยืนเคียงข้างผู้หญิงคนนั้นอีกต่อไป เสียงหัวเราะรอบข้างดังก้องอีกครั้ง แต่คราวนี้กลับเต็มไปด้วยความอึดอัดแปลกๆ ราวกับมีบางสิ่งกำลังจะระเบิดออกมา ทันใดนั้น ซูเฉินค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาสีน้ำเงินลึกล้ำ สะท้อนแสงจากหยกที่เปล่งประกาย เขายกมือขึ้นแตะที่จี้พร้อมกับเอ่ยคำพูดที่ทำทุกคนเงียบกริบ ฉันชื่อซูเฉิน แกมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ห้าปีก่อน หากวันนั้นไม่มีคนคนนั้น ชูเฉินก็คงสิ้นใจไปแล้ว ในวันที่พลังวิญญาณของเขาคลุ้มคลั่ง ร่างกายแทบแตกสลายกลางสายฝน เขาถูกหามส่งเข้าโรงพยาบาลโดยคนในตระกูลของภรรยา ทั้งที่คนทั้งเมืองต่างหัวเราะเยาะว่า ชายหนุ่มอย่างเขาไร้ค่า ไม่คู่ควรกับตระกูลใหญ่ แต่ความจริงก็คือ หากวันนั้นไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที เขาคงไม่มีโอกาสมีลมหายใจอยู่จนถึงวันนี้ ห้าปีที่ผ่านมา เขายอมอดทน ยอมแบกรับคำดูถูก เพราะทุกครั้งที่หวนคิดถึงค่ำคืนนั้น เขารู้ดีว่าชีวิตที่ยังเหลืออยู่ของเขา ไม่ใช่ของเขาเพียงคนเดียว แต่เป็นสิ่งที่ถูกยกให้ใหม่ต่างหาก และค่ำคืนนี้ ในวันที่ทุกคนพร้อมใจจะเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเขาอีกครั้ง ดวงตาของชูเฉินกลับฉายแววเด็ดเดี่ยว ฉันไม่เคยลืมเลยว่าวันนั้นใครช่วยชีวิตฉันไว้ และจากนี้ไปฉันจะไม่ยอมให้ใครพรากสิ่งที่เป็นของฉันไปอีก
อย่าลืมกดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ